เมื่อคืนเนี่ยมาแล้วเป็นอย่างนะ ป่วง
เขานั่งเห็นไฟอีก เขาลงหมากนึงปุ๊กลงไปเขาลงหมากคิดบักควายอยู่
เราเป็นลงคนลงทุนให้ชุบเจ้าบ่ เจ้าได้ซ้ำ
ฮะ
เจ้าได้ใส่แล้วบริวารติ
เอาในว่าตอนเราอยู่น่ะ เนี่ยได้อยู่
ผ่อนใช้
แล้วเดี๋ยวเอาข้างมาไก่บ้าเขาปุ๊กลงไปเจ็บไปแล้วก็ดี ข้างเอาข้างแหลม
มีแต่กระดูกนะบ่ มีแต่อันหนังทมกระดูกบ่
เพิ่นเพิ่นนั่นก็ดึงจนเหยียกหัวซักให้ว่ากันมัน
เราถึงจะบ่
ยับมาพี่ยับมาพี่ถ้านอนเด่นไฟก็ไม่เฮ็ดดีๆนะ นอนเน็ตเขาเบิก มันก็แพ้เลยแล้ว
แผลบ่
เออไม่เราก็แพ้ เขาวินไฟเพิ่นเบิ่น
เราเสียเท่าไหร่ฮะ
โอ้หลายได้เมื่อคืนนี่แหละเสียไปหลาย หลาย เอาไว้เอาให้อันนั่นแล้วก็ เสีย ให้เฮาอัน
เสีย
<laughs> ห้าบาทแล้วเอาคืนบ่ได้อีกคืน เองก็บ่ได้คืนครับ
ตั้งแต่เราบ่ถือเลขมานี่แฮงเสียเส้น
แม่ก็จะได้พ่วง
มือทำอิฐนะสมันมีคลิปแต่บ่หัวเสียลงดิบ่มันเสียภาพพจน์แล้ว
เมื่อคืนเนี่ยจักเราเฮ็ดหยังก็มาบ่กระตุ้น
หาว่ากระตุ้นบ่
ให้มากินเบียร์
นอนกอด
อืม นอนก่อนมาบ่
นั่น
อุ้มเลย
เอาไปหามาไงมากินเบียร์
ยามแพ้แล้วก็โทรปกตุน
โอ้ มื้อนั้นเราไปไล่ปั๊มพ่อเจ้า ลุงรักนะเราย่านจนเราถือไม้ ก็ พี่น้องก็ซุ่มเป็ดจนอยากหัก ไล่กันอยู่น้ำเดิน ยังคือเด็กน้อยนี่เลย มันมูถ่ายคลิปไว้ให้เบิ่งเพิ่นว่าบ่แม่นตัวเองเพิ่นว่ากูบ่บ่ได้แม่นกูว่าซั่น
เจ้าของ
กูบ่ได้เป็นแบบนี้
แล้วคือเราลืมเจ้าของ ก็ได้กินเลย
บัดมื้อคืนนี่ลิ้นไผ่ปล่อยไอ้มอนจนอยากเป็นควยว่าซั่นมอน
แม่นวันเข้ามาเลยนะ หินทรายใช่ไหม
อุ้ย
ไหมไหม
ไปปะ
ปืนปืนไปแล้ว
ขึ้นปะลูก
เดี๋ยวบอกก็ทายเขาส่ง
สี่ทางบอกเราเด้อหำ หำบอกทางเราไปทางนั้น ว้า ขึ้นมาแต่ทงพอดีเขาเจ้ามาส่งหินส่งทรายพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อสบายดีเบิดสุขูสู่คนสบายดีตอนสวยเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ส่องสวรรค์ลั่นทุ่งเด้อทุกคน โอ้ยเมื่อยได้แหละน้ำรถ หายใจน้ำกับอยากทัน พบกับไอมอนพรชัยนะคะ ทางกมาแต่ทงพี่น้องเมื่อกี้นี่กำลังอัน เมามอย แม่นตามอีแม่ไปนั่น กำลังเว้าเรื่องเมื่อคืนนี้ เดี๋ยวหลังจากนี้เฮาสิไปตั้งวงใหม่เนาะ งั้นกับ ลินลินกินน้ำฮ้อนบ่หรือว่าลินตาลบาด
เป็นรัฐบาล แล้วแต่ นี่ลิน ห้า ห้าสิบสิบห้าบ่
เอาเด้อเธอ
เรื่องเงินหลายแท้
มีอย่างไรพัฒนาแท้ ตุน
นี่แหละ
ตุนสบายดีดูลูก
นี่แหละมึงขึ้นดิมึงขึ้นกันนี่แหละ
เมื่อคืนเนี่ยโอ้ยก็แม่นเป็นลูกอันอำมาลาบ่หึ
ก่อนเอามาลานอนก่อนตั้งให้กิน
<laughs> ให้มันกินเบียร์โอ้ยตายแล้วท้องมันสี่บาท เนี่ย อันนี้คือสั่งหินสั่งทรายมาพี่น้องเนาะเกี่ยมสิเฮ็ด บ้านใหม่ค่ะ เออ <laughs>
จ่ายได้เนี่ย
สิปลูกบ้านใหม่
เออก่อนใช่
เด้นี่บอนถมดินไว้พอแล้วถอกเลย
วันละ
บ่หูแล้ว อืมเบิ่งดีๆเด้อแม่ ลงไปอันโทรลงไปสั่งอยู่บ้านนะว่าพี่น้องอยู่บ้านเจตุยตุยบ่เราเคยเฮ็ดงานหั่นแหละเนาะเพิ่นเลยสั่งให้เพราะว่าเฮาบ่มีเบอร์รถเขาเจ้า เอาหินกับทรายมาก่อนอย่างละครึ่งรถเนาะ เพราะว่าเสามันอีพ่อกำลังไปสั่งมาไว้แหละ และบัดที่นี้ลุงเลินบอกว่าให้อันสั่งหินสั่งทรายมาเฮ็ดหยังนะพ่อ
ครึ่งเลยเหรอ
เคิงคือหยังเฮ็ดเฮ็ดพื้นไว้บ่
ตั้งเสาขึ้นเด้เขาจะเคิงคุดคุม
อ๋อให้ขุดคุมไว้
เออมาเคิงแล้วก็
เก่า
เอาผมตีเสามาถึงเสาเลย
เออ
เทพื้นมันแล้วก็เอาเสาลง
อ๋อ เสียมาเคิงไว้เบิ่งน้ำเล่าหน่อยพ่อ
เออ
เนาะ
เออ
เสากะจักอีก จักมือแหละเขาจะสิมาส่งเนาะนี่ออกมาเด้อมาเด้อ ปาดฝุ่น เออเขาก็ใส่น้ำกันมาแบบนี้เลยนะ
เมื่อตายมันจะอยู่
นี่
ใช่ปะ
มันก็ค่อยๆเจือนไหม
ใจอย่างเงี้ยนะ
เด็ หินกับทราย เบิดแล้วหิน อ้ายมาเฮ็ดซอยหน่อยเด้อสิเฮ็ดเองได้อนี่ <laughs> นี่แหละ จากชาวนามาเป็นกรรมกร <laughs> สร้างก็ได้ไอ้มอนพรชัยดิเด้พ่อก็เป็นอันเป็นสร้างใดสร้างแปลงใดเนาะ
อ้าว
ลูกก็ต้องเป็นสร้างเฮ็ดเฮือนเป็นแซงบ่จัก <laughs> เป็นแสงเลยเฮือนแต่ง โทรไปสั่งแต่เจ็ดโมงพอนะ พอมันไงเสียเจ้าด้วยพอ นี่ดิ เรียบร้อย ระวังมันสิดังแต้มทุกคนอ่านหู เออ
บ่ดังแง่คืออันดอกรถใหญ่เขาดอก
ใจดก
มันยังสูงเฮ้ยอันนี้ถ้าเราเอาเอาลงมันก็สิค่อยๆแหละ
รถใหญ่เขาบึ้ม
เรียบร้อยอันนี้เอิ้นว่ารถดำเด้อทุกคน หัวมันดำลง นี่ หินแล้วก็ทรายอันนี้คือ ย่างละเครื่องรถ ทาเบิ้งว่าสิเท่าใดนี่นะ ผู้ธนาคารอยู่ผู้ อันนี้นะสั่งน้ำคนหูจักเนาะเราอยู่บ้านนาหวา กะตะกี้นะเฮือนเราอยู่คนละข้างผากทางกับเฮือนซ้อน ไปจ่ายไม่พอโอ้ยนี่บอกธนาคารอยู่ในนี้ติคิดว่าอีเมลพูดได้ ปาม <laughs> พอได้นะแม่
สองพันจ้า
สองพัง
ได้อยูสูนเนี่ย
อันนี้มันแค่เริ่มต้นเนาะ นี่แหละเฮาสิปลูกในนี่แหละทุกคน ได้เดินทมไว้ได้จักปีแล้ววะนี่แม่
ต้น
ทมไว้ได้สองปีบ่ปีที่แล้วนี่เนาะทม
เออแต่สองปีพอแห้ง
ทมเดินไว้ได้สองปี บาดที่นี่อีแม่เราก็เลยคิดว่าเรานะ
จ้า
มีเงินเก็บตั้งแต่สมัยเราหาขี้ซีพูดแล้วหางก็เปิดเผยความลับพี่น้อง ว่าเราน่ะมีเงินเก็บอยู่เราก็เลยอยากเฮ็ดเฮือน <laughs> ตั้งแต่สวรรค์ยังน้อยพูดได้นะ
โอ้ยเฮ็ดแล้วแล้วหมดแล้วเว้ยเฮ็ดไหม
เออ เออ <laughs> เฮ็ดแล้วแล้วก็บ่มีผู้ใดอยู่
พายพายหันแล้วมันกี่เลย
แล้วก็ออกมาอยู่นา
มันสิได้เบิ่ง
ลูกเต้าก็บ่ได้อยู่เฮือน
มาเบิ่งมาใส่แต่พี่
เนาะ นี่แหละเฮาสิเฮ็ดวางนี่แหละทุกคนสิเฮ็ดหลังบ่ใหญ่เนาะเฮ็ดหลังน้อยๆแล้วก็แต่ว่าเฮ็ดเป็นแบบห้องไผห้องมัน เนาะ เจ้าสิมาอยู่นำเอื้อยบ่เอื้อยสิเฮ็ดห้องเพื่อ จะมาเป็นน้องข่อยติเฮ้ย มาโลดจะบอกปลาแหล่ว่าแม่เฮาสิเป็นน้องเอื้อยวันเด้อ
เฮ็ดสั้นลอยให้
สั่นลอย
ข่อยสิเฮ็ดห้องเพื่อ
เคยได้ว่าสั้นลอยคือกรุงเทพนะ นุ่งส่งลูกก็บ่ได้นั่งลูก อ่ะขึ้นไปแล้วก็คาบเข้าไปแล้วก็นอน
ตะกี้น่ะคือว่า สองพันห้าร้อย พู้นเนาะ
โอ้ยเฮ็ดบ้านแล้วก็พัก
บัดเดี๋ยวนี้มันถูกลงบ่
เฮ็ดบ้าน
ตะกี้น่ะหินทรายเขาเจ้าห่อนเองเนาะมีแต่ใส่คนห่อนพี่น้องแม่สวรรค์นี่ก็เคยไปห่อนพ่อสวรรค์ก็เคยไปห่อนหินอยู่คลองสวรรค์เองก็เคยไปห่อนหินอยู่กลางคลองปิดละบาทสองบาท
โอ้ยปิ่นละสองบาทต่อมาปิ่นละสี่บาท
หัวปมือน่ะจนแดงเบิดเอานิ้วมือขวด
หนาวๆนั่นนี่ก็ลงแล้วแช่น้ำคลองผูก
เพื่อสิได้เงินแต่ละบาทและบัดที่นี่น่ะเออ เงินเก็บเพิ่นจักมีเท่าใดแลดิค่ะ
แล้ว
เงินเก็บตั้งแต่สมัยหาขี้ซีผู้เด้อนี่ตั้งแต่ลูกเต้ายังน้อยพี่น้องแล้วสิงัดออกมาเฮ็ดเฮือน
ก้อนหินก้อนหินก็ย่างอยู่เด้ออยู่ในกระปุกน่ะบ่ทันได้จก
เออ <laughs> นี่เงินขายปิ่งกอกปิ่งไก่เราหลายๆคนก็อยากเห็นเนาะว่าหาเงินหลายๆเอาไปไว้ใส่
อาจ่ายไปอีกเลยเด้นะสองพัน
นี่ เสียดคอนโดนี่แหละพี่น้องเนาะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้นะยังอยู่เที่ยงหน้าห่างๆ
แม่พี่น้องเอ้ยบ่มีเฮือนอยู่
โอ้ยลมแห้งเห็นบ่หญ้าเปิดยองบ่เลย
มือมือนะซ้อนไทยให้เบิ่งหลังคาจนเปิดไปเนาะหญ้ามันเพิ่งขึ้น แต่ว่าในระหว่างที่เฮ็ดนี่คือเฮาสิเอาหน้าบ้านนะ นี่แหละเฮ็ดหลังสวนมาเนาะสวนกันยังไว้บ่อนเก่าเพราะว่าอยากให้เฮือนมันมีหน้าบ้าน ก็คือสิเฮ็ดยับมาทางหลังเนาะ เฮ็ดหลังน้อยๆมินิมอลเนาะแบบก็ได้แล้วพี่น้อง เหลือแต่ลงมือเฮ็ดเท่านั้นเนาะ เงินเจ้าน่ะพร้อมแล้วบ่แม่สร้างนี่เด้สะ สร้างนี่เด้
สร้างก็สร้างลุงหมดแล้ว
สร้างนี่สร้างเลินจ้า <laughs> ลุงเลินเนาะจ้างลุงเลินเฮ็ด
บ่หาไก่ดอก
แล้วก็เฮ็ดนำกันกับเรา เงินมันยังสิบ่ได้ไปไส หมุนหมุนเวียนในครอบครัวเจ้าของในตระกูลเจ้าของ เพราะว่าเราเป็นสร้างเราก็เฮ็ดงานหับไปเรื่อยๆคือยังเฮือนนำนะเราก็เป็นคนเฮ็ดเด้พี่น้อง
จะมาคนใจเก่งเงินอีกแล้ว
ว่าแต่มีแบบให้เราเราก็เฮ็ดเป็นเนาะลุงนะนี่แหละผู้ช่วยสร้างเลินก็จะเป็นแสงซิมอนพรชัย <laughs> เว้าให้น้องหัวอีกเลย
มือใช่มือครัว
เออนี่เด้นี่โอ้ได้เงินใส่ย้อนเด้นี่ค่ะเนาะเพิ่นก็เฮ็ดสองเถ่าบ่ลุงเลินนี่นะแต่ถ้าจ้างทีมเราเราก็มีทีมต่างหากเด้เนาะ ทีมแบบว่าอันเขาอัน คนในบ้านนี่แหละพี่น้องที่เราไปเฮ็ดงานนำกัน
เราก็บ่ไล่คนดอกลาทีมล่าง
และจ้างเบิดทีมเราหรือจ้างแต่เราแม่ เดี๋ยวต้องเว้ากับเราก่อน เนาะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเฮาอยากเฮ็ดไปเรื่อยๆหรือเฮาอยากได้ไวแต่ว่าตามงบตามเงินเก็บอีแม่แล้วนี่สงสัยอยู่เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะถ้าเฮาเฮ็ดไวนี่คือมันเฮ็ดลงมือเฮ็ดเทื่อเดียวแล้วก็ สิขึ้นอยู่เลยแต่ว่าเฮาน่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆ
แม่น
ปีใดมันแล้วกับปีนั้นแหละอยู่พี่น้องเนาะก็คอยหาคอยเฮ็ดคอยเก็บไป
กับมีเงินน่ะแล้ว
นี่ นี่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 เลี้ยงบักอันนี้ขายบอกเลขมา อีแม่เสียเงินแล้วนี่นะบอกเลขมา
ได้หรือว่ากัดไก่กัด
ฮะ
ไก่เป็ดน้อยไก่น้อยค่ะ
อีแม่มี
เปลี่ยน
อีแม่น่ะมีแบบเฮือนในใจแหละเดี๋ยวสันสิถามก่อน
อ่า
เจ้าอยากได้แบบใด
ทรงนั่นแหละ
ทรงใด
ทรงแบบมันนั่นแหละ
ผู้ <laughs>
แบบเอาอยากเอาแบบง่ายๆบ่อยากให้ยากเขา
เออ
เขาเฮ็ดง่ายๆแล้ว แล้วก็บ่สิ้นเปลืองอัน อันไหนอีก
ถ้าถ้าว่าอยากได้ง่ายบ่เฮือนในบ้านน่ะกำลังง่ายสุดแหละมันต้องเฮ็ดตามใจเฮาอยู่ว่าเฮาอยากได้แบบใดสิปลูกหลังเฮ็ดอีกหลังหนึ่งยังสิเฮ็ดแบบบ่ได้ใจเจ้าของอยู่เฝยเนาะ สรุปก็คือได้ตามใจอีแม่เด้อพี่น้องเนาะเพราะว่าตะกี้ซ้อนน่ะอยากเฮ็ดเป็นเฮือนใหม่ให้ เฮือนใหม่แบบว่า
เงินใหม่ก็มีอยากได้เงินใหม่ก็มาเงินออกมาแล้วแล้ว
แต่ว่ามันก็เหมาะได้แหละแต่ถ้ามีเงินอีกผู้แหละสิเฮ็ดใหม่ป้าโถ
เออได้อยู่แต่เจ้าจะมากออกมาเฮือนเท่านะ
เฮือนอยู่บ้านน่ะบ่อยากมากย้อนเสียดายเนาะอีแม่เลยอยากเฮ็ดเฮือนดินก็คือได้ตามใจอีแม่ว่าได้เฮือนดินพี่น้องแต่ว่าแบบน่ะสิเป็นของทอนกับเซาแสงหามาเอง เนาะ เอออีแม่มีหน้าหน้าที่อยู่ แบบน่ะได้มาแหละ เดี๋ยวสิให้เบิ่งนำอยู่ดอก นี่แหละ เถียงเฮาก็อยากเอาคงไว้สภาพเดิมไว้เฮ็ดเฮือนครัวคือเก่าเฮือนเฮาก็ตั้งไว้ในนี่คือเก่า
สบายดีขอมือหน่อยไหม
ก็มันก็สิได้มากลงเป็นบางส่วน แต่ว่าอยากเฮ็ดคงความเดิมไว้เนาะเฮ็ดเฮือนครัวเฮา เฮ็ดเฮือนครัวตู้หยอกตู้เย็นเฮาก็เอาไว้หันก็สำบาย ถ้าเฮือนใหม่เฮาก็เฮ็ดครัวแบบ แบบครัวในในบ้าน แต่ก็อยู่เถียงมันก็สิสบายสะดวกสบายอยู่พี่น้องเนาะมันก็ได้ทั้งสองทาง ก็สิได้มี <coughs> อิหยังต่างๆจักสิเป็นแบบใดพี่น้องก็ ถ้าเบิ่งต่อไปเนาะมันสิเป็นแบบ แบบตามที่คิดไว้เฮ็ดเอาแบบธรรมดาบ้านๆนี่แหละ ก็บ่ได้เลิศลังอลังการอิหยังดอกพี่น้องแต่เฮ็ดเป็นหลังน้อยๆแต่ตั้งแต่ว่าขันห้องให้มันเป็นห้องเป็นหยังซื่อๆเนาะ อันนี้คือเซิงเทียงสวรรค์นะพี่น้อง ก็เป็นดินตอนของอีแม่เองเนาะ ดินนี่ก็คือได้คนละล็อก ตั้งแต่หน้าทางเข้าไปจนสุดอยู่บ่อนเล่าแต่ละคนได้ซ้ำกันเบิดเนาะ
จ่ายเขากับเรื่องกระหม่องเลย เรื่องกระหม่องนี่เลย
เรียนนี่ พอดีได้นี่นะ เที่ยงกะทางหน้ามันอาจสิได้
โอ้
เอาย้ำออก
ยบึ้งไปกุ๊กม่วงเช้าเส้นกูนะ
เป็นหยัง
มันไปแห่กับชาวไผ่เห็นนี่
โอ้กระหานลงสิเป็นหยังนะ
หานลงให้มันเป็นพุ่ม
ฮานฮานในนั้นทักทางลูกมันก็โยกขึ้นคือเก่าบ่หมด
โยขึ้นกับตัดลงเรื่อยๆมันก็เหลือแต่ทางหลุมมัน
ตายพอหรอ
บ่ตาย
ถ่ายตายพอหรอ
ปลูกต้นไม้หลายอย่างสี่แหละพี่น้องเนาะและนี่นี่ก็ป้าขี้เล็กนี่ก็เอาไว้คือเก่า เพราะว่าดินตอนนี้เป็นของไผ่
พันออกแล้วในเกกาในแทนนี่
บ่ว่าแม่ <coughs> เซิงในหันของไผ่ที่ต่อกันกับของเจ้านี่ บ่มั่นใจว่าเป็นของสบุญหรือของสีหวาน อยู่ในว่างระหว่างพังนี่นะบ่ของสีหวานกับของสบุญเพราะมันสิเป็นส่วนที่ต่อกันอ๋อของสบุญพุ่นแสดงว่าในนี่ของสีหวาน
ของสวอนบ่แม่นติ
แม่นติ ของสวอนก็อยู่เซิงเฮือนเราบ่แม่นบ่ ฮะ เซิงบ่เราปลูกเถียงนะบ่แม่นของเราบ่
เอออันนั้นแหละ
เขาก็เอาของคนบ่มีครอบครัวอยู่เฮียงกันไปเนาะ
แม่นอยู่ลอกไผลอกมันพี่น้องได้ซ้ำกันเบิดเนาะ
ไม่ก็พูด
โชคดีที่อีแม่เฒ่าเรา
บาท เขาบอกคือเอายาเขาให้ยาเขาบ่ซอย
เรามีมูลหลายแฮงลูกเต้ามีแปดคนนะคือได้มูลเบิด
พันเลยฮู้มัน
สู่คนทั้งไร่ทั้งนาอีก เนาะแล้วก็ลูกเต้าซื้อตื้มเอานำ โคตรเก่งเลย พอลูกใหญ่มาอยากได้หาเอง
ว่าจะออกปักสองเลย
ค่ะ
สองกับเบิดอีกพันนึง
ป้าป้าทุกคนเราไปหาตั้งวงกันเถอะ
เขามาส่งปูนไว้นี่เด้อ
เขาสิมาแล้ว
พี่แซนโทรบอกเขาแล้ว
ตอนนี้
บ่เกินเก้าโมงสิบเอ็ดโมงโมงสิบสองนั่นแหละ
โอ้ยยามเขาว่าบ่แล้วเขาก็ได้เนาะ
มื้อนี้ก็คือสั่งหินสั่งทรายแล้วก็สั่งปูนมาพี่น้องปูนสิบกระสอบบ่
อืม
เงินได้สะ
เดี๋ยวมาหา
เจ้าสิไปใส่
เอาไปคันไหนไปปากซอง
สอบเท่าไรเลย
สอบ
ปูนแดงคือว่าร้อยซาว
เจ้า
ปุ่นแดงลอยเศร้า
สิบสอบตัวใดบาทนี้จะพัน
โอ้ยกระพันไปทีเนี้ยไง
เห็นบ่
อืม
พันสิบ
พันเอ็ดนุ่มอน
จะเดี๋ยวจ้า
อืมพันเอ็ด
สอบละร้อยซาว
<coughs> โอเคทุกคนเฮาสิไป หากินข้าวกินน้ำก่อนเนาะ คลิปนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะขอบใจเบิดสุขูสุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวันเด้อพี่น้องเนาะจังไดก็ฝาก
คุณเจียหนึ่งสอบร้อยสิบ
ให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้เบิ่งโฆษณาให้สวันในเด้อเนาะเพื่อสิว่ามาหาเงินเฮ็ดเฮือนใหม่พี่น้อง ไปแล้วสบายดีพ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะ เดี๋ยวเฮาสิลองยกแบบเฮือนให้เบิ่ง
คนสิตก
<laughs> ในหน้าปกเนาะ